นี่ครับ ออกมาแล้วครับ ชี้ดูชี้ดู โอ้ย เต็กสานสาน เต็กสานสาน
ได้ไปต่อเพิ่ม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทีมงานของเรามาเซาะผึ้งนะครับ ผึ้งดิน ตอนนี้มันกำลังเอิ้นกันอยู่นะครับ ว่าจะไปทางใด ตอนนี้เราเจอฮังมาแล้วนะครับ อยู่ในนี้นะครับ อยู่ในขี้ดินนะครับ นี่คือคนที่สุดยอดที่สุดที่จะขุดแมงนะครับ ไปบุละ
แม่งออกคนหูนะ
โอ้ ทีมงานของเราเจอแล้วครับ โอ้ ดู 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 นี่ครับ
นี่เลย ช่องกลางครับ ช่องกลางครับ
ก็มีตัวแหดด้วย
กูเลย
นี่ครับ นี่ครับ ทีมงานของเราเจอรังผึ้งที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาขุดให้ทุกคนดูว่า จะได้หรือไม่ได้นะครับ ตอนนี้ทีมงานของเราก็มาถึงแล้วนะครับ เราเจอรูมาแล้ว ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำการขุดเลย แบบไม่ใช้ไฟนะครับ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
<laughs> หมู่บ้านคนเหงานะครับ ธรรมดานะครับ แต่บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าเรามีใบไม้ใบหญ้าที่จะมาจุดอยู่นะครับ เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ ควรมามีสักหน่อยนะครับ <laughs> ดูครับ ดูครับ ตอนนี้ได้เริ่มการขุดนะครับ เรียบร้อย เมาควันนะครับ <laughs> นะพ่อนะ ว้าว เหลืองทอง เออ มันมีน้อยเนี่ย มันมีแนวกะ
นี่จ้ะ นี่
เอาขี้ดินให้ผมด้วย บึ๊บ บึ๊บ ว้าว
ว้าว มีสักหน่อย
ว้าว ไม่มีสักนิ้ว เป็นแต่ฮังเปล่า นั่นก็ โอ้ย เดี๋ยว มาดูกันว่า รังเปล่าหรือว่าจะมีข้างใน
ฮะ
อะไร
น้ำ
อะไรครับ น้ำ เจ้าของ
เอ้ย อื้อหือ ช่างเหนื่อยซะจริงๆ ไหนวะ
เดี๋ยว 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 ใส่ขวดให้ก่อน ใส่ขวดให้ก่อน โอ้โห อันนี้อาจจะหวานหรือว่าจะเค็มขี้มือนะครับ
สด
ชุดนะ ชุดเลย
สุดอะ
ฮะ โชว์ก่อนครับไง
มันจะเค็มขี้มือ
เออ หูดพาดหรือเปล่า พอกันมั้ย
ขี้ดินแฮะ
มันเป็นยัง ดูครับ ไอ้กุ้งอะไร สัญญาณพัด โอ้ ดูจากสีหน้า เกมว่า โอ้
หวานครับ
หวานลำปอยครับ หวานลำปอย
จะกินกะ
เมื่อกี้ครับ
กินกะตายนะ เกมขึ้นมา เอา ผมไปไหน
ถ้าเขาจะดีเลย
เอาใบมาตองแฮะ ปั๊ดเถอะ
มันเป็นยัง เอาเร็ว ออกมาได้ หั่นหนอ โอ้ ได้ ได้ ได้
เอามาได้นี่ไง
สวยงามนะครับ
เอาเนี่ย อยู่ปืน
มันอยู่น้อย มันอยู่ไก มันเอามาหากันเนี่ยเนาะ เอาแล้ว โอ้โห แม่มันออกมา ควนหมดเลยเนี่ย แบบนี้เนี่ย ขะจะ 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 ก่อนที่พลังมันจะคืน เสียงกระหึ่มอะ
ว้าว เต็มครับ
แกควร ควร ต้องการควรครับตอนนี้
มีหัวโจกเข้ามา เต็มฮะ
นะ
ใครกินก็กินนะครับ นี่ครับ
นี่ครับ ออกมาครับ ขี้โดน โอ้ย เต็กสารสาร เต็กสารสาร
แล้วไปต่อเพิ่ม
เนี่ย ใบตอง ใบตอง ใบตองนี่เต็ม
ใช้ดังละ
ว้าว เต็มแล้วครับ ใบตองนี่เต็มแล้วครับ
ลืมมาถุงมาเห็นไหม เออ เพิ่งเต็มนี่เด้อ อุ้ย เดี๋ยวก็โดนละ
เดี๋ยวก็โดนละ ดินบอกอะ ไปขี้น้ำมันขี้ดินนะครับ เดี๋ยวให้สองแผ่นอะ
สามสี่อยู่
โอ้โห น่ารัก ยอง พี่น่ะมาเสีย เออ นั่นก็ได้ งั้น ชูนะครับ
โอ้ น้ำ น้ำ นั่งนี่เว็บ
โอ้โห โอ้โห มาแล้ว มาแล้วครับ
ดูครับ ถอดโชว์ปะ
ถอดโชว์ ถอดโชว์
เออ ก็ทำกึ่งลูก อ่ะฮะ
มาแล้ว
เราเอาเหี้ยครับ มันเป็นแผ่นเลยอะ
มันเป็นขี้ดิน มันเป็นฮากไม้ด้วย
อุ้ย
เว้ย
อุ้ย อ่าฮะ
โดนไปหนึ่งตัว เดี๋ยว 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 พัด พัด เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
นี่ครับ
จะเอามาเอาขึ้นเนี่ย ไอ้ เดี๋ยว คนโหด คนโหด คนโหด
เออ นะ ปากคนนะ
โดน แบบเซียนแบบว่าจะมาโดนสักตัวนะครับ แต่ว่าเอามือจกเข้าไปมันก็เลยหนีบใส่หนึ่งตัวนะครับ
เดี๋ยวจะไปส่องรถด่วนนี่ก็มา เดี๋ยวมันมีเนาะ เดี๋ยวมันมี
หมดกะ
เต็ม
เอามานะ เดี๋ยวเพียงเดียว
สอง
โอ้ แม่มัน
คิดดีนะ ไป คิดอะไรเยอะ
เอาเลย
ก็ไปต้องล้างมือมั้ง
นี่ครับ สดๆ ใหม่ๆ จากใต้ดินนะครับ นี่ ดู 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 สุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ พบกับ DekBanNok นะครับ เด็กบ้านนอกวันนี้นะ มาเอาผึ้งโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ นี่ กับเซียนโกะนะครับ ทีนี้เราได้มาแล้ว อันนี้คือชุดแรกนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดสองออกมาอยู่ นะครับ นี่ครับ ชุดสอง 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 ดูชุดสองมันเยอะไหม โอ้ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันครับ เยอะ ชุดสองครับ ชุดสาม อันนี้ชุดสามนะครับ ได้มาสองตีน หมดละ หมดแล้วครับ โอเค หมดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เยี่ยม นี่ครับ ผลงานของเราวันนี้
แม่
แม่มันก็ตัวก้นมาอยู่
เต็มเขาเนาะ
ดูดิ
สุดยอดมันก็น้ำมาพึ่งในนะเท่เด้อ พึ่งเดือน 8ครับ
พึ่งเดือน 8
น้ำมีอยู่อ่ะ
น้ำมีนะครับ